ตอนที่มาใหม่ๆพี่ไปอยู่แชร์บ้านกับบางคนพี่ซักผ้าได้หลังสี่ทุ่มเท่านั้นพี่ไม่แน่ใจว่าหลังสี่ทุ่มจะนอนแล้วใครจะมาซักผ้าละเพราะว่ามัน
อืม ค่ะ
rate มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในประเทศออสเตรเลียยังไงจะประหยัดยังไงเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นมากสูงขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เรามีวิธีประหยัดอะไรมาบ้างสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ชวนน้องตั๊กมาคุยเรื่องเบาๆเหมือนกันนะคะอยู่ในประเทศออสเตรเลียยังไงจะประหยัดยังไงเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นมากสูงขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เรามีวิธีประหยัดอะไรกันบ้างก็มาแชร์กันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้วค่าเช่าบ้าน
สูงขึ้นทุกปี
ใช่ค่า
ค่ะ
grocery ค่าค่าครองชีพ
ค่ะการเดินทาง
การเดินทางอะไรเงี้ยเอาเริ่มจากค่าครองชีพใช่ grocery อ่ะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย
ค่ะ จะทำการบ้านก่อนไปค่ะพี่เอมี่ ศึกษาก่อน
อืม
พูดง่ายๆคือ leaflet อะค่ะ เขาจะส่งตามบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ดู หรือไม่เราก็ดูในออนไลน์ก่อนว่าสิ่งที่เราจะซื้อวันเนี้ยที่ไหนลด
อืม พี่ compare ก่อนว่าสมมติว่ากระดาษทิชชู่อ่ะพี่ต้องดูก่อนว่าอันไหนมันลดราคา
ใช่ ใช่
สองค่ายใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบ half price อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้ามันลดแบบครึ่งราคามันมันคุ้มมากกับการที่เราจะแบบทำการบ้านเพราะบางทีเราลดได้แบบยี่สิบสามสิบเหรียญ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
หรือแม้กระทั่งพวกเครื่องสำอางของตั๊กจะเป็น drug store แต่ก็จะไปซื้อของ
ค่ะ
chemist เนี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ซื้อนะจนกว่าจะรอให้มันเป็น half price ของ chemist อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็พอไปพอมันลดทีนึงเราก็จะซื้อตุนไว้เลยสองให้ได้สองขวดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม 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 อืมอืมค่ะใช่
ก็ช่วยประหยัดไปได้เยอะเหมือนกัน
ใช่อย่างแฟนพี่อ่ะไม่ทำการบ้านเลย
ค่ะ
ว่างเมื่อไหร่ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อแบบเขาชอบสีเดียวก็คือสีเขียวก็ไปสีเขียว
อา
แม้ว่าสีแดงจะลดราคามันก็ไปสีเขียว
<laughs>
<laughs> เหมือนเขาบอกว่าเขารู้ว่าสีเขียวอะทุกไอซ์มันมันขายอะไรแต่ถ้าไปสีแดงเขาต้องไปมองดูว่า
อ๋อ มันอยู่ตรงไหน
อะไรอยู่ตรงไหนอะเขาขี้เกียจไปแบบเรียนรู้ใหม่
แต่มันไม่ยากนะคะพี่มี่เขามีป้ายข้างบนว่าช่องนี้ขายอะไรผู้ชายแหละค่ะตักว่า
เอ อยากตรงไหน แต่ว่า เออที่นี่ฉันรู้หมดแล้วว่าอะไรตรงไหนที่นั่นฉันต้องไปแบบไปเรียนรู้ใหม่ฉันขี้เกียจอะไรเงี้ย
<chuckles> <chuckles> เข้าใจไม่ประหยัดเลยแบบนี้คือถ้า
ใช่ เนี่ย
compare ดูจริงๆอ่ะกับการที่ประหยัดและไม่ประหยัดอะค่ะเราลดไปอะแทบจะ
อืม อืม
week หนึ่งอะสิบดอลสี่สิบดอลได้เลยนะคะ
จริงจริงพี่ว่านะ
ค่ะ
แม้แต่เนื้อหมูเองผักเองอะ
ใช่ค่ะ
อันไหนที่ลดราคาเป็นอันนี้พี่เรียนรู้จากตอนที่พ่อแม่พี่มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่พี่ช็อปวันหนึ่งก็คือไปสองห้างไปดูอ๋ออันนี้อันนี้แล้วก็ไปดูอันนี้อันนี้แล้วก็
ค่ะ
บางทีอ๋ออันนี้แพงกว่าเดินกลับไปซื้อร้านเดิม่
ใช compare กันก่อนมีเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาว่างทั้งวันเขาก็
หรือไปช่วง last minute ก็ลดค่ะพี่เอมี่ตอนใกล้จะปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อยังไม่เคยเจอ
ถ้าในเมืองอาจจะไม่ค่อยนะคะแต่ว่าที่ดาร์วินเนี่ยเขาจะมีเลยนะคะสมมติห้างปิดสี่ทุ่มใช่ไหมคะ
อืม อืม
สองทุ่มครึ่งจะเริ่มละใช่
ของสดเหรอหรืออะไรอืม
ของสดค่ะผักแล้วก็เนื้อ
อืมถ้าว่างช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเลิกงานเราก็เออไปซื้อได้
เนื้อสัตว์ ใช่ ใช่หรือแม้กระทั่งอาหารที่ปรุงสุกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกไก่ย่างหมูกรอบใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ หรือว่าซูชิที่มันเป็น pre-pack อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่หรือสลัดที่มันแพ็คมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ลด
ค่ะอืมน่าสนใจนะเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยบ้างน้องตักมี trick อะไรบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่องของ rent เลยเนี่ย ถ้าสมมติเราทรายอยู่แล้ว แล้วทุกปีรู้อยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นอะนะคะ ก็ negotiate ต่อรองก่อนว่าแบบต่อรองได้แค่ไหน
อืม
ก็แบ่งรับแบ่งสู้กันกับตัวเอเจนซี่อะค่ะ ตอนแรกเขาบอกเขาจะขึ้นไปประมาณประมาณนี้ เราขอประมาณนี้ได้ไหม
อืม
เขาก็อ่ะครึ่งหนึ่งได้ไหม ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้กัน
อืม ความจริง landlord อะถ้าเขาเห็นว่าเราอยู่บ้านเขาแล้วเราทำความสะอาดคือเรา maintain ได้ดีเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยน
ดูแล ค่ะ
tenant ให้มันยุ่งยาก
ค่ะ ใช่ก็ต้อง
เราไม่รู้ว่าคนใหม่มาจะรักษาของหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ของตักล่าสุดคือได้ต่อสัญญาไปสองปีเลย
อ๋อ
ทีเดียวเนี่ยค่ะ
ขอ lock you in ไปเลยว่าแบบยาวๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นเรื่องของบิลค่าน้ำค่าไฟต้องอ่านดีๆค่ะว่ามันจะมีช่วง
อืม
off peak
อันนี้แล้วแต่บริษัทไหม
เท่าที่อยู่ในเมืองนะคะของตักอะมันจะมีหมดเลยว่าทุกทุกบริษัทที่เคยทำมานะคะเขาจะมีช่วงว่า
ค่ะ อืม อืม
off peak กับ
ใช่
กับ peak
ใช่
rate มันไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ
เพราะว่าพี่อันนี้พี่ไม่รู้เลยนะตอนที่มาใหม่ๆพี่ไปอยู่แชร์บ้านกับบางคนพี่ซักผ้าได้หลังสี่ทุ่มเท่านั้นพี่ไม่แน่ใจว่าหลังสี่ทุ่มจะนอนแล้วใครจะมาซักผ้าละเพราะว่ามัน
อา อืม ค่ะ
rate มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อ๋อเป็นการเรียนรู้อะไรบางอย่างถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราต้องใช้ไฟเยอะเนี่ยเราเอาไว้เราไปใช้ตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยเรื่องเช่าบ้านเองบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือย้ายไปอยู่นอกเมืองดีกว่าไหมจริงๆอยากย้ายไปอยู่นอกเมืองยิ่งเราหาคนมาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูว่ามันค่ารถค่าลาหรือว่ามันใกล้สถานีรถไฟไหมมันคุ้มค่ากับการเดินทางไหม
ค่ะ ของเราก็คืออยู่ใกล้ๆในเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะ
Free Tram Zone อย่างเงี้ยค่ะคือตั๊กเลือกที่จะอยู่ในเมืองที่เป็นค่าเช่าสูงกว่าเพราะว่าอยากจะตัดค่าเดินทาง
อืม อืม พี่เห็นน้องบางคนที่ทำงานในเมือง บ้านอยู่ในเมืองเรียนในเมือง tram ไปเนี่ยไม่กี่ป้ายอะไรเท่านี้เองก็คือสรุปว่าค่าเดินทางเขาไม่มี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ค่าเช่าบ้านเขาอาจจะสูงกว่าบางทีมันมาคิดเฉลี่ยแล้วมันอาจจะคุ้มค่าก็ได้ใช่มันก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะมี
ค่ะ พอๆกัน ค่ะ ค่ะ
trick อะไรยังไงบ้าง
ใช่
นอกจากนี้น้องตั๊กมี trick อะไรในการใช้ชีวิตที่นี่ไหมคะ
ก็ในเรื่องของการซื้อของค่ะพี่มี่ชอบเหลือเกินเรื่องซื้อของ
ซื้อเครื่องดูดฝุ่น
อ่าเครื่องดูดฝุ่นก่อนอื่นแน่นอนดูก่อนว่าที่ไหนถูกที่สุดอะนะคะแล้วทีเนี้ยพอไปที่
ทำการบ้านอืม
center ของเขาที่ศูนย์ของเขาไปซื้อแต่เราเห็นว่าเว็บไซต์เว็บเนี้ยมันถูกกว่าของเขาอะเราสามารถสอบถามเขาได้นะคะว่าที่นี่มี
ค่ะ
price match หรือเปล่า
อืมค่ะ
price match ก็คือการ match ว่าเอ้ยอันนั้นน่ะมันถูกกว่าเธอให้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะจะทำ
แมทช์ราคา ค่ะ อืมหลายๆบริษัทชื่อดังเนี่ยก็ทำนะแบบว่า we match the price อะไรเงี้ยถ้าคุณหาเจอ
ค่ะ ใช่ แต่ว่า condition ของเขาก็คือจะต้องเป็นออสเตรเลียเว็บไซต์เท่านั้นนะที่แบบส่งให้กับในภายในออสเตรเลียอะไร
อืม อืมคือคุณจะไป match กับ ยู เอส หรือไม่ได้จะไปของจีนก็ไม่ได้นะต้องเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียหรือบริษัทที่อยู่ในออสเตรเลียเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหรือแม้กระทั่งตอนสมัยที่ยังเรียนอยู่แล้วเป็น student นะคะก็จะถามว่ามี
อืม
student promotion ไหม student discount
เออ student discount มีแล็ปท็อปหรืออะไรมันก็จะมีราคานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ หรือแม้กระทั่งเคยซื้อของไปแล้วซื้อกลับไปมันเสียค่ะพี่มี่
อืม
ก็เอากลับมาแล้วเขาก็เปลี่ยนให้เลยค่ะไม่ถามอะไรด้วยซ้ำตราบใดที่เรายังมีใบเสร็จของเขา
อืม พี่ว่าประเทศนี้เขาคุ้มครองผู้บริโภคดีพอสมควรนะสมมติเวลาพี่ซื้อของแล้วแบบเอาเสื้อไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยไป
ค่ะ
refund เขาไม่เคยถามหรือไม่เคยจู้จี้จุกจิกเราเลยว่าแบบ
ค่ะ
อะไรยังไงเขาบอกเอา refund เหรอโอเคแต่งั้นจะเอาเป็น
ค่ะ
credit note หรือจะเอาเป็นอะไรเพื่อนพี่เคยซื้อรองเท้าวิ่งอะแล้วใส่แล้วไปวิ่งสองสามรอบแล้วแบบ
อืม
มันไม่โอเคเขาเอาไปที่ร้านแล้วกลับไปบอกว่าใส่แล้วเจ็บเท้าเขาเปลี่ยนให้เลย
อื
พี่บอกว่าใส่ไปแล้วก็เปลี่ยนได้หรอก็ใช่เพราะตอนที่ฉันมาซื้อฉันบอกว่าจะเอารองเท้าวิ่งที่สบายอะไรเงี้ย
ม อื
แต่สุดท้ายมันไม่แบบมันไม่ตอบโจทย์พี่ก็งงอีกว่ามันได้ด้วยหรออีกอย่างหนึ่งที่เป็น
ม ค่ะ
trick ที่ทำก็คือเป็น loyalty program ที่น้องสามารถที่จะ
อา
สมัครได้อะไรเงี้ยค่ะของ
ค่ะ
Flybuys จาก
ของบริษัทสีแดง
ใช่หรือว่าจะเป็น rewards card ของ
ของสีเขียว
สีเขียวอะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะพี่ไม่ได้ช้อปปิ้งแต่น้องตั๊กบอกว่ามัน
บ่อยมากใช้บ่อยค่ะ
มันคุ้มค่ากับบางทีมันได้ point หรือมันแลกของหรือมันอะไรได้
ทุกครั้งที่ไปซื้อเราจะเหมือนเป็นบัตรสมาชิกใช่ไหมคะก็สะสมแต้ม
อืม ค่ะ
แล้วสะสมแต้มนั้นนะคะสุดท้ายแล้วเขาจะให้เลือกระหว่างว่าจะเอาเงินคืนเป็นเครดิตหรือว่าจะเอาไปแลกของแล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยแล้วก็ไปแลกซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คงคล้ายๆกับที่ไทยเหมือนกันแต่ว่าที่นี่คือตังรู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บๆได้สิบดอลละแล้วเดี๋ยวแป๊บๆได้ห้าดอลละอะไรเงี้ยแล้วก็หัก
อืมอืม อืม ค่ะ พี่ก็รู้สึกเหมือนกัน อืมเดี๋ยวมันหลอกให้เราซื้ออยู่นั่นนะ
แต่เราต้องซื้ออยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ในเมื่อเราต้องซื้ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคนั้นก็ก็เยี่ยมดีกว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะก็เป็น trick แชร์กันนะคะสำหรับคนที่จะมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอยู่ในทุกวันนี้นะคะแล้วถ้าน้องๆคนไหนมี
ค่ะ
trick ในการแชร์วิธีการประหยัดเงินในประเทศออสเตรเลียได้ก็มา มาแจ้งมาบอกกันได้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาแชร์กันค่ะ
subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ